นี่คือ eSpring เทคโนโลยีการกรองน้ำภายในครัวเรือนชั้นนำระดับโลก หนึ่งในนวัตกรรมหลากหลายที่ได้รับสิทธิบัตรรับรองของ eSpring คือ เทคโนโลยีการเชื่อมต่อไฟฟ้าแบบไร้สาย e-couple ซึ่งส่งพลังงานอย่างชาญฉลาดไปยังหลอดอุลตราไวโอเลตโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าโดยตรง แหล่งน้ำทั่วไปหรือแม้แต่น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว อาจเป็นแหล่งซ่อนตัวของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรค ชุดไส้กรองของ eSpring ทำหน้าที่กำจัดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และนอกจากไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์อัดแท่งที่ได้รับสิทธิบัตรรับรองแล้ว เครื่องกรองน้ำ eSpring ยังใช้แสง ยู วี ทำลายแบคทีเรียและไวรัสในน้ำที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีการเชื่อมต่อไฟฟ้าแบบไร้สาย e-couple ส่งพลังงานไฟฟ้าอย่างปลอดภัยผ่านอากาศ น้ำ และชิ้นส่วนพลาสติก เพื่อให้แน่ใจได้ในความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือสูงสุดของหลอด ยู วี โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าโดยตรงมายังหลอด ยู วี ภายในชุดไส้กรอง ซึ่งมีการปิดผนึกอย่างแน่นหนา และแยกออกจากแหล่งพลังงาน เราจะสาธิตโดยใช้เครื่องทดสอบแบบใส พร้อมแบบจำลองชุดไส้กรอง และกล่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตามมาตรฐานของ eSpring โดยกล่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์นี้ประกอบด้วยขดลวดส่งสัญญาณ ที่จะส่งกระแสไฟฟ้าไปยังหลอด ยู วี เมื่อน้ำไหล ขดลวดที่เป็นตัวรับพลังงานอยู่ภายในชุดไส้กรอง ในการสาธิตนี้เราจะใช้ขดลวดรับอีกอันหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน e-globe และใช้ปั๊มลมเพื่อจำลองการไหลของน้ำ เมื่อน้ำเริ่มไหล หลอด ยู วี ของเครื่องกรองน้ำ eSpring จะสว่างขึ้นทันที เพราะการส่งพลังไฟฟ้าแบบไร้สาย e-globe ก็จะสว่างขึ้นเมื่อวางอยู่เหนือเครื่อง eSpring คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าการส่งพลังไฟฟ้าจะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เปิดการกรองน้ำเพื่อทำให้หลอด ยู วี สว่างเท่านั้น เทคโนโลยีการเชื่อมต่อไฟฟ้าแบบไร้สาย e-couple ทำให้การผสานของเทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตกับไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์สามารถอยู่ภายในชุดไส้กรองเดียวกัน จึงมีความทนทานและถอดเปลี่ยนได้ง่าย เครื่องกรองน้ำ eSpring คือความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเพื่อน้ำสะอาด ปลอดภัย และรสชาติที่ดีขึ้นเพียงปลายนิ้วสัมผัส eSpring จาก Amway